ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ ว่าน้ำในบ้านที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่ของเหลวใส ๆ ที่ไหลออกมาจากก๊อกก็ได้
ครับ
แต่เป็นเหมือนสนามพลังงานที่มีชีวิต คอยบันทึกทุกอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในบ้านเรา
น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะ ความเครียด หรือความขัดแย้ง ทุกอย่างถูกซึมซับเข้าไปในโครงสร้างของน้ำเลย นี่เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากจากข้อมูลที่เราได้มาวันนี้ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทองแดง ซึ่งเป็นโลหะที่เรารู้จักกันดี จะเข้ามามีบทบาทในการปรับสมดุลของน้ำในบ้านตามแนวคิดนี้ได้ยังไง แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ ทั้งในเชิงกายภาพที่เราจับต้องได้ ไปจนถึงมิติทางพลังงานที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีก
ใช่ครับ การสำรวจของเราครั้งนี้จะพาไปดูคำอธิบายกลไกต่างๆ ที่ผู้เขียนนำเสนอเลย ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างโมเลกุลของน้ำไปจนถึงการเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับสนามแม่เหล็กของโลก ซึ่งเป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางและน่าสนใจมากๆครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แนวคิดหลักที่เอกสารนี้ปูทางมาคือ ทุกอารมณ์ที่เกิดในบ้านจะถูกส่งเข้าสู่โมเลกุลของน้ำ เอาจริง ๆ นะคะ พอฟังครั้งแรกรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะไม่น่าเชื่อเหมือนกัน น้ำที่เป็นสารอนินทรีย์จะบันทึกอารมณ์ที่ซับซ้อนของมนุษย์ได้ยังไงคะ ในเอกสารมีคำอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์มารองรับบ้างไหมคะ หรือว่าเป็นแนวคิดเชิงปรัชญาล้วนๆ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือในเอกสารไม่ได้อ้างอิงงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์กระแสหลักมาสนับสนุนโดยตรงนะครับ แต่จะอธิบายในเชิงหลักการของพลังงาน หรือที่เรียกว่า energetic imprint มากกว่าครับ
อ๋อ
แนวคิดเบื้องหลังคือบ้านที่มีบรรยากาศดี มีความสุข หรือที่เขาเรียกว่ามีพลังดีเนี่ย สภาพน้ำในบ้านจะใสและมีโครงสร้างที่เป็นระเบียบ
ค่ะ
ในทางกลับกัน บ้านที่เต็มไปด้วยความเครียด ความขัดแย้งหรือพลังเสีย น้ำจะกลายเป็นตัวเก็บสนามที่วุ่นวายทำให้โครงสร้างโมเลกุลของมันไม่เสถียร และนี่แหละครับ คือจุดตั้งต้นของปัญหาที่ทองแดงถูกเสนอตัวเข้ามาเป็นพระเอกในการแก้ไข
เข้าใจแล้วค่ะ คือมองว่าน้ำเป็นเหมือนกระจกสะท้อนพลังงานในบ้าน
ใช่เลยครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วทองแดงเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้ยังไงล่ะคะ มันทำหน้าที่อะไรเหรอคะ
ตามตรรกะของผู้เขียนนะครับ ทองแดงมีคุณสมบัติพิเศษที่เขาเรียกว่า การรวมพลังของไฟและดินเอาไว้ด้วยกัน ซึ่งพอเราเอาน้ำไปใส่ในภาชนะทองแดงจะเกิดสนามไฟฟ้าแม่เหล็กอ่อนๆขึ้นที่ผิวของโลหะ
อืม
สนามนี้แหละครับ จะไปเหนี่ยวนำให้โมเลกุลของน้ำที่อาจจะเคยกระจัดกระจายหรือวุ่นวายอยู่เนี่ย เกิดการจัดระเบียบตัวเองขึ้นมาใหม่ กลายเป็นโครงสร้างที่สวยงามและสมมาตรมาก ที่เรียกว่ารูปหกเหลี่ยม
รูปหกเหลี่ยม หมายความว่าโมเลกุลของน้ำมาเรียงต่อกันเป็นรูปหกเหลี่ยมเหมือนรังผึ้งเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วโครงสร้างแบบนี้มันพิเศษกว่าโครงสร้างแบบอื่นยังไงคะ
ภาพที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือรังผึ้งนั่นแหละครับ จุดที่น่าสนใจมากคือ ผู้เขียนชี้ให้เห็นว่า โครงสร้างแบบหกเหลี่ยมนี้ เป็นรูปแบบเดียวกับน้ำที่เราพบในแหล่งธรรมชาติที่บริสุทธิ์มาก
อย่างเช่นน้ำพุเหรอคะ
ๆ ใช่ครับ อย่างน้ำพุจากใต้ดินลึกๆ หรือน้ำที่ละลายจากธารน้ำแข็งโบราณ พูดง่ายๆก็คือ แนวคิดนี้มองว่าน้ำประปาในเมืองของเราเหมือนถูกเขย่าจนเสียรูปทรงไปหมดแล้ว และทองแดงก็ทำหน้าที่เหมือนแม่พิมพ์ ที่ช่วยจัดเรียงโมเลกุลน้ำให้กลับมาสวยงามเป็นระเบียบเหมือนเดิม
เหมือนน้ำในแหล่งธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่สุดอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับ นี่คือแก่นของการคืนชีวิตให้น้ำเลย
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ เหมือนเป็นการ reset น้ำในบ้านให้กลับไปสู่ค่าเริ่มต้นที่สมบูรณ์ที่สุดของมัน
ใช่เลยครับ แล้วมันไม่ใช่แค่การปรับโครงสร้างในเชิงพลังงานอย่างเดียวนะครับ แต่ยังรวมถึงการทำความสะอาดทางกายภาพด้วย
ทำความสะอาดทางกายภาพด้วยเหรอคะ
ครับ ข้อมูลระบุว่า ทองแดงจะปล่อยไอออน Cu+ และ Cu2+ ออกมาในปริมาณที่น้อยมากๆ แต่ทรงพลังพอที่จะช่วยกำจัดจุลินทรีย์ได้
ค่ะ
และที่สำคัญคือ ยับยั้งการเกิดไบโอฟิล์มหรือเมือกเหนียวๆที่เราอาจจะเคยเห็นในท่อหรือถังเก็บน้ำทำให้ไม่เพียงแต่น้ำจะสะอาดขึ้นทางกายภาพ
อ๋อ
แต่ยังใสทางพลังงานด้วย เพราะไม่มีพลังงานตกค้างจากซากของเชื้อโรคต่างๆ เข้ามาปะปน
ประเด็นนี้น่าจะใกล้ตัวคนยุคนี้มากเลยนะคะ บ้านของเราตอนนี้เต็มไปด้วยสัญญาณ Wi-Fi
ใช่ครับ
สายไฟที่เดินอยู่ทั่วบ้าน ไหนจะเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกสารพัด แหล่งข้อมูลที่เราดูอยู่บอกว่า สิ่งเหล่านี้คือตัวการที่รบกวนโครงสร้างของน้ำโดยตรงเลย
ใช่ครับ และนี่เป็นอีกบทบาทที่สำคัญของทองแดงตามที่เอกสารอธิบายไว้ คือภาชนะทองแดงจะทำหน้าที่เหมือนเป็นสนามกราวของน้ำครับ
สนามกราวของน้ำหมายความว่ามันช่วยกรองหรือบล็อกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าพวกนี้ออกไปจากน้ำใช่ไหมคะ
เกือบถูกครับ แต่กระบวนการที่เขาอธิบายไว้มันน่าทึ่งกว่านั้นเล็กน้อย
ยังไงคะ
คือมันไม่ใช่การบล็อกแบบดื้อๆ แต่ผนังทองแดงมีความสามารถในการดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าส่วนเกินที่ลอยอยู่ในอากาศรอบๆ ตัวเราเข้ามาเก็บไว้
เดี๋ยวนะคะ ถ้าเข้าใจถูก คือทองแดงไม่ได้แค่บล็อกคลื่นแย่ๆออกไป แต่เหมือนมันหายใจเอาคลื่นพวกนั้นเข้าไป
ครับ
แล้วหายใจออกมาเป็นคลื่นดีๆ ที่เข้ากับจังหวะของโลกแทน โอ้โห ถ้าเป็นแบบนั้นจริงนี่มันก็เหนือกว่าเครื่องกรองน้ำธรรมดาไปมากเลยนะคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ หลังจากที่ผนังทองแดงดูดซับพลังงานส่วนเกินเข้ามาแล้ว มันไม่ได้เก็บไว้เฉยๆ แต่จะคายพลังงานนั้นกลับออกมาในรูปแบบของสนามแม่เหล็กที่อ่อนโยนและเป็นระเบียบ
ค่ะ
คลื่นที่ถูกปล่อยออกมาใหม่นี้ จะค่อยๆ ปรับจูน หรือปรับจังหวะของน้ำทั้งหมดในบ้าน ให้กลับมาสอดคล้องกับจังหวะของสนามแม่เหล็กโลก หรือที่เขาใช้คำว่า geomagnetic coherence
โอเคค่ะ ถ้าเรายอมรับแนวคิดที่ว่า น้ำในบ้านสามารถจูนตัวเองเข้ากับสนามแม่เหล็กโลกได้แล้วเนี่ย มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า แล้วตัวเราล่ะ ซึ่งร่างกายเราก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราดื่ม หรือใช้น้ำที่จูนแล้วนี้ แหล่งข้อมูลก็พาเราไปสู่จุดนั้นพอดี
ใช่ครับ เขาเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่เลย ร่างกายเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบหลักประมาณ 60-70%
ค่ะ
และน้ำในตัวเรากับน้ำในบ้านที่เราอาศัยอยู่ มันอยู่ในสภาวะที่สั่นพ้องถึงกันได้ เมื่อเราดื่มน้ำจากภาชนะทองแดง หรือใช้น้ำที่ผ่านกระบวนการนี้ ร่างกายจะเข้าสู่สนามพลังงานที่มีความนิ่งและสมดุลมากขึ้น
อืม
ผลที่ตามมาคือ หัวใจของเราซึ่งเป็นอวัยวะที่สร้างสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังงานที่สุดในร่างกาย จะสามารถส่งคลื่นแม่เหล็กที่สอดคล้องกับสนามแม่เหล็กโลกได้ดียิ่งขึ้น
หมายความว่าตัวเราเองนี่แหละที่กลายเป็นเหมือนเสากระจายสัญญาณดีๆ ให้กับบ้านทั้งหลัง
ถูกต้องครับ
โอ้โห
คลื่นที่ออกมาจากตัวเรานี้แหละครับ ที่จะกระจายออกไปทั่วทั้งบ้าน แล้วไปกระตุ้นให้น้ำทั้งหมดในบ้าน ไม่ว่าจะอยู่ในท่อประปา ในอากาศ หรือในแก้วน้ำปรับจูนตัวเองเข้าสู่ความถี่เดียวกันอย่างต่อเนื่อง มันคือการสร้างวงจรสะท้อนกลับเชิงบวก หรือ positive feedback loop ขึ้นมาครับ
ฟังดูซับซ้อนและน่าทึ่งมากค่ะ แล้วยังมีเรื่องสนามพลังละเอียดอีกที่เอกสารพูดถึงมันคืออะไรคะ
ในระดับที่ละเอียดลงไปอีกที่เรียกว่า etheric water field น้ำที่อยู่ในภาชนะทองแดงจะทำหน้าที่เหมือนหัวใจพลังงานของพื้นที่นั้นๆ เอกสารอธิบายว่ามันจะสร้างสนามพลังงานชนิดพิเศษ ที่เรียกว่าสนามสเกลา scalar field ขึ้นมาครับ
สนามสเกลาคำนี้ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยค่ะ พอจะอธิบายให้ง่ายกว่านี้ได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
ได้ครับ ลองนึกภาพคลื่นวิทยุปกติที่กระจายออกไปทุกทิศทาง เหมือนเราโยนหินลงน้ำนะครับ
ค่ะ
สนามสเกลาตามแนวคิดนี้จะต่างออกไปครับ มันเหมือนลมหมุนวนขนาดจิ๋วที่มองไม่เห็น หรือ vortex ซึ่งพลังงานไม่ได้กระจายหายไป แต่มันหมุนวนอยู่กับที่และเคลื่อนไหวตลอดเวลา
อ๋อ
นี่คือสิ่งที่ทำให้พลังงานในบ้านไม่หยุดนิ่งครับ การหมุนวนนี้จะค่อยๆ สลายพลังงานที่เคยนิ่งค้างอยู่ในมุมอับต่างๆ ของบ้านทำให้สนามพลังของบ้าน กลับมามีชีพจรพลัง หรือ energetic pulse
เปรียบเทียบได้กับร่างกายที่กลับมาหายใจได้อย่างคล่องแคล่วอีกครั้งหนึ่ง
ใช่เลยครับ
แนวคิดทั้งหมดที่เราคุยกันมาทั้งเรื่องการจัดเรียงโมเลกุล การกราวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มันค่อนข้างเฉพาะทางมาก
ครับ
ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจค่ะ เพราะดูเหมือนว่าแหล่งข้อมูลที่เราได้มานี้ ถูกเขียนขึ้นเพื่ออธิบายหลักการทำงานของผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งโดยเฉพาะเลย
ใช่แล้วครับ ข้อมูลนี้เจาะจงไปที่ผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่ง ที่ชื่อว่า Orgononic Copper Vessel เราลองมาดูกันครับว่า เขาอ้างคุณสมบัติเฉพาะอะไรเพิ่มเติมจากภาชนะทองแดงทั่วไปบ้าง
น่าสนใจค่ะ มีอะไรที่แตกต่างออกไปบ้างคะ
จากข้อมูลที่ให้มา เขาเรียกสิ่งนี้ว่า ขวดน้ำทองแดงระบบ Resonance ครับ แนวคิดหลักคือการออกแบบมาเพื่อบ่มน้ำในสภาวะที่มืดสนิทและนิ่งสนิท ซึ่งเป็นการจำลองสภาวะการสร้างชีวิตในครรภ์
อ๋อ
เชื่อกันว่าสภาวะแบบนี้จะทำให้น้ำเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตั้งแต่ระดับโมเลกุล ไปจนถึงระดับพลังงานละเอียดทำให้น้ำมีคุณสมบัติที่นุ่มขึ้น ละเอียดขึ้น และมีพลังชีวิตมากขึ้น
เดี๋ยวนะคะคำว่า Orgonite ที่ฝาขวดนี่อาจจะใหม่สำหรับหลายคน แหล่งข้อมูลเขาอธิบายไว้ไหมคะว่ามันคืออะไรทำมาจากอะไร
อธิบายไว้ครับ Orgonite หรือ Orgonite โดยพื้นฐานแล้วคือส่วนผสมของเรซิน ผงโลหะ ในกรณีนี้ก็คือทองแดง และโลหะอื่นๆ แล้วก็มีคริสตัลควอตซ์ที่เชื่อกันว่ามีความสามารถในการเปลี่ยนพลังงานจากรูปแบบหนึ่ง ไปสู่อีกรูปแบบหนึ่งได้
ค่ะ
สำหรับฝาขวดนี้ เขาเรียกว่าเป็นออร์โกไนต์ความหนาแน่นสูง ซึ่งตามข้อมูลระบุว่ามันมีความสามารถในการเก็บและถ่ายทอดความถี่เฉพาะลงไปในน้ำได้
ถ่ายทอดความถี่ หมายความว่าเราสามารถโปรแกรมน้ำให้มีคุณสมบัติตามที่เราต้องการได้เหรอคะ
ใช่ครับ
อย่างเช่นความถี่ที่เขาพูดถึง DH frequencies หรือ Rife frequencies นี่มันคืออะไรคะ
แนวคิดคือการโปรแกรมน้ำด้วยความถี่ที่ต้องการครับ ส่วน DH frequencies หรือ Rife frequencies เป็นชื่อเรียกของคลื่นความถี่เฉพาะทางที่ใช้กันในแวดวงศาสตร์พลังงานบำบัด หรือ energy healing ซึ่งเป็นเรื่องที่ลงลึกไปอีกระดับหนึ่งเลยครับ
อ๋อ
นอกจากนี้ผู้ใช้ยังสามารถเลือกชนิดของคริสตัลที่จะใส่เข้าไปในส่วนประกอบของออร์โกไนต์ได้ตามความต้องการอีกด้วย
ทำให้ขวดแต่ละใบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตามพลังงานที่ผู้ใช้ต้องการจะใส่เข้าไปในน้ำของตัวเอง
ถูกต้องครับ
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรคะ เราเริ่มต้นจากการคุยกันเรื่องแนวคิดที่ว่าน้ำสามารถเก็บอารมณ์ความรู้สึกของเราได้ ไปสู่บทบาทของทองแดงในการเข้ามาจัดเรียงโมเลกุลของน้ำต่อสู้กับคลื่นรบกวนจากเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ และสุดท้ายคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าชีพจรพลังงานให้กับบ้านทั้งหลัง โดยมีตัวเราเป็นศูนย์กลาง
ถ้าเราสังเคราะห์แก่นของแนวคิดที่นำเสนอในแหล่งข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองต่อน้ำในบ้าน จากเดิมที่เป็นเพียงสสารที่อยู่นิ่งเฉย ให้กลายเป็นองค์ประกอบที่มีชีวิตชีวา และคอยเกื้อหนุนผู้อยู่อาศัย
ค่ะ
เอกสารนี้ได้อธิบายกลไกที่ผสมผสานกันทั้งในเชิงฟิสิกส์ เคมี และพลังงาน เพื่อสร้างสภาวะสมดุลที่เขาเรียกว่าหยินหยางขึ้นมาในพื้นที่อาศัย
อืม
คือมีความสงบแต่ไม่นิ่งตาย มีชีวิตชีวาแต่ก็ไม่วุ่นวายจนเกินไป
เป็นการมองความสัมพันธ์ระหว่างคนบ้านและน้ำในมิติที่ลึกซึ้งและเชื่อมโยงกันเป็นระบบอย่างน่าทึ่งเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ และมีอีกประเด็นที่น่าจะทิ้งไว้ให้คิดต่อนะครับ
ค่ะ
เมื่อพิจารณาว่าร่างกายของมนุษย์เราประกอบไปด้วยน้ำประมาณ 60-70% หากน้ำในสภาพแวดล้อมรอบตัวเรา สามารถถูกปรับเปลี่ยนได้ทั้งในระดับโมเลกุล และระดับพลังงานตามที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอ ลองจินตนาการถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับสภาวะภายในของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นความคิด อารมณ์ หรือสุขภาพกาย ซึ่งนั่นอาจเป็นคำถามที่น่าขบคิดต่อไปครับ